โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับ AJUROvideos เหมือนเดิม วันนี้เรามากับรีวิวสั้นๆกันเหมือนเดิมนะทุกคน วันนี้เรามากับนากามูระร่าง Blitz Curler นั่นเอง ก็ตัวนี้จะเป็นร่างใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อวานอัปเดตเลยนะ ก็จะมาพร้อมกับลูนี่แล้วก็เฟอร์นิดา แล้วก็อะไรอีกวะ ลืมแล้วผม ก็จะมาประมาณแพ็คนั้นจะมีเป็นนากามูระมาแพ็คลูนี่มา แล้วก็แพ็คโอซิมเฮนมานะ เดี๋ยวผมให้ดูแพ็คก่อนเอาว่า ตัวที่ผมได้มา มันเป็นตัวแจกฟรีเนี่ยอัดให้ทุกคนรีบเข้าไปรับแล้วกันเนาะ ก็จะมีให้สุ่มเป็นพวกลูนี่เฟอร์นิดา แล้วก็จะ นากามูระกับนากาตะนะครับ แล้วก็จะมีเป็นพวกโอซิมเฮนอะไรอย่างงี้มีให้สุ่มนะ อันนี้จะเป็นแพ็คพวกกาตาสลายนะ เขาเรียกว่าอะไร แพ็คลีกตุรกีป่ะเนี้ย ใช่ไหมเนี่ย อันนี้จะเป็นบูทเม็ดส้มนะครับ แล้วก็จะมีเป็นนากามูระ นะครับ Blitz Curler โทษทีลิ้นพันนะฮะ ก็จะมากับสไตล์ Blitz Curler แล้วก็ Phenomenal Pass นะครับ ก็ Blitz Curler ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่บิดเข้ามือผมสุดแล้วในรหัสนี้นะ บิดเข้ามือกว่าบาฮิมดิอาร์ติก นี่นะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ค่า stat การบิด 86 นะ ยังไม่ได้รวม boost ไอโค้ดนะ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูในตัวนักเตะเลยดีกว่าครับ นี่นะครับสำหรับนากามูระนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูสูตรการอัพก่อน ผมจะเป็นประมาณนี้เนาะ มันจะบวกค่า Blitz Curler ดีขึ้นนะครับ 89 เลยเห็นไหม การเลี้ยงบอลก็ดีอยู่ด้วยนะสำหรับนากามูระนะครับ มากับอายุ 22 ปีนะครับ สูง 178 เนาะ นี่นะ ยืดหยุ่นนะครับ เล่น ปีกต่ำได้ กลางลุกได้ แล้วก็กลางได้นะครับสำหรับนากามูระนะครับ ก็ผมจะใช้เป็นตัวจ่ายบอลเนาะ ก็คือ pass นั่นแหละ passing การจ่ายบอลนั่นแหละครับ ก็มันจะทำให้ตัว Blitz Curler ดีขึ้นนะนี่เห็นไหม Blitz Curler ผม 96 เลยนะ แล้วก็ค่า stat เลี้ยงบอลนี้ดี ถือว่าดีอยู่นะสำหรับตัวนากามูระ เดิมทีนากามูระร่างBig Time อะ Big Time ร่างนี้ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูร่างนี้นะ มันก็ไอ้นี่อยู่แล้วนะ มันก็ค่า curler มันเยอะอยู่แล้วนะครับสำหรับนากามูระร่างนี้นะ แล้วก็ร่างนี้มาเป็นร่างที่เยอะกว่าเดิมอีกนะครับสำหรับนากามูระมีเป็น skill Blitz Curler มาเลยนะถนัดเท้าซ้ายนะบิดได้ข้างเดียวนะผมบอกไปก่อน เดี๋ยวไปดูความสุดจีของนากามูระกันเลยดีกว่าครับ
หลอกดีมาก
โอเคครับทุกคนก็เป็นไงกันบ้างสำหรับตัว Nakamura เป็นไง ใครเล่นเข้ามือหรือไม่เข้ามือหรือใครได้ลองเล่นได้สุ่มมาแล้วแต่ได้แล้วลองเล่นเข้ามือยังไง หรือไม่เข้าก็บอกผมได้นะสำหรับตัว Nakamura นะครับก็ ผมลืมบอกไปว่ามากับสไตล์ playmaker ทำเกมนะครับตัวนี้นะครับ ก็ไปกลางรุกก็จ่ายดีนะครับ บิดได้ด้วยจ่ายดีด้วย เพราะว่ามันมี skill Phenomenal Pass นะครับ ก็ถือว่าจ่ายโอเคอยู่นะสำหรับตัวนี้นะ ผมยังไม่ได้ใส่รองเท้านะ ใส่เขาเรียกว่าอะไร skill ลงไปนะครับ ก็น่าจะใส่เป็นตัวหลักแน่นอน เพราะว่าบิดเข้ามือจัดจัดสำหรับตัว Blitz Curler อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูค่า Blitz Curler สำหรับในทีมนี้ของผมก่อนแล้วกัน ก่อนจบคลิปเนาะ นี่ของตัว แกเรตเบลแค่ 90 เองนะ อันนี้ของตัวบาฮิมนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันดีหน่อยตรงที่มันบิดได้ 2 เท้าเลยนะสำหรับบาฮิม แต่ค่าบิดมันแค่ 77 อ่ะ อันนี้ขนาดผมอัพค่าบิดเพิ่มขึ้นแล้วนะ แล้วก็จะมาดู Nakamura เนี่ยดีสุดในรหัสผมละ 96 นะครับ ก็ ผมรู้สึกว่าในรหัสหลักที่มีซาเน่อะ ซาเน่ Blitz Curler อะผมรู้สึกว่า Nakamura เข้ามือกว่าซาเน่อีก เผลอๆคมกว่าซาเน่ด้วยนะสำหรับตัว Nakamura นะครับ ก็ใครชอบไม่ชอบตัวนี้ยังไงก็บอกกันได้นะ ใครได้ลองเล่นแล้วก็บอกกันได้แล้วสำหรับตัว Nakamura เนาะ ก็ใครชอบคลิปนี้อยากสนับสนุนช่องเรานะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับทุกคนไปละ บ๊ายบาย